คันนี้เป็นรุ่นพิเศษหายากแล้วก็ยังได้ชุดแต่งที่แบบว่าจัดเต็มมาเลยแบบสุดๆเลยนะคะ ห้องเครื่องเนี่ยบอกเลยว่ากริบมากๆนะคะ โครงสร้างเดิม 100% ไม่มีเก็บสี เพราะว่าไมล์คันนี้อยู่เพียง 20,000 กว่าโลเท่านั้น ด้านล่างนะคะ ตัวนี้ยังมาพร้อมกับยางอะไหล่อีกด้วย ได้พรมนะคะ ซึ่งเป็นพรม 3D เลยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ ราคาของพรมเนี่ยก็ไม่ธรรมดาแล้ว คันนี้เครดิตดีสามารถออกรถที่ฟรีดาวน์ได้ สวัสดีค่ะ แต่งชุดเต็มขนาดนี้บอกเลยว่าวันนี้มีของสุดพิเศษจะมารีวิวให้กับคุณลูกค้า คันนี้เป็นรุ่นพิเศษหายากแล้วก็ยังได้ชุดแต่งที่แบบว่าจัดเต็มมาเลยแบบสุดๆเลยนะคะ ก็คือ Isuzu D-Max นะคะ เครื่อง 3,000 นะคะ ตัวนี้เป็นตัว V-Cross แล้วก็ได้ตัว Auto 4 Wheel ด้วยนะคะ เรามาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ด้านหน้าของเขานะคะจะถูกตกแต่งมาด้วยคาร์บอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้านะคะที่เป็นตัวครอบเนี่ยตกแต่งมาด้วยคาร์บอนอย่างสวยงาม ไฟหน้าจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์ Daytime Running Light นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอก แล้วก็สุดพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะโช้คอัพนะคะ เวลาเราเปิดฝากระโปรงเดี๋ยวพี่พวงจะสาธิตให้ดูก่อนค่ะ นี่ ฝากระโปรงนะคะถูกตกแต่งมากับโช้คอัพนะคะ บอกเลยว่าเปิดง่ายมากๆเลย แล้วก็ห้องเครื่องเนี่ยบอกเลยว่ากริบมากๆนะคะ โครงสร้างเดิม 100% ไม่มีเก็บสี เพราะว่าไมล์คันนี้อยู่เพียง 20,000 กว่าโลเท่านั้น รถคันนี้นะคะ อายุรถไม่ถึงปีนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพจของเขาเนี่ยแน่นสนิทเรียบเลยนะคะ ก็คือด้านนี้นั่นเองค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ด้านข้างของตัวรถนะคะ แต่ก่อนจะไปด้านข้างนะคะ ด้านหน้าของเขาเนี่ยเขาติดเซ็นเซอร์มาให้นะคะ ถึง 4 จุดเลยนะคะ ชุดแต่งบอกว่าดูแล้วแบบว่าดูเท่มากๆเลยสำหรับใครที่มองหารถ 4 ประตูสายลุยนะคะ เน้นเกียร์โฟนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะยังได้ยางใหม่นะคะ เป็นยางบีสโตนปี 2022 โอ้โห แบบว่ายางเนี่ยดอกยางเต็มสภาพพร้อมใช้งานเลยแล้วก็คิ้วล้อของเขานะคะ ตกแต่งมาแบบว่าดูเงาแล้วก็ดำดูแบบว่าดุมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างเนี่ยก็จะตกแต่งนะคะ มาด้วยคาร์บอนนั่นก็คือกระจกมองข้างนะคะ ทุกอย่างของคันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือจับนะคะ แล้วก็ตัว ฝาเปิดน้ำมันนะคะ ตัวนี้ตกแต่งมากับคาร์บอนนะคะ บอกเลยว่าให้ความสวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็ด้านท้ายของเขานะคะ ตัวครอบไฟท้ายเนี่ยก็จะตกแต่งมาด้วยคาร์บอนเช่นกัน ดูแล้วแบบว่าคันนี้นะคะ ได้ความใหม่นะคะ ได้ความใหม่ แล้วก็ได้รถ ไม่ถึงปี สภาพพร้อมใช้งานช่วงล่างเนี่ยบอกเลย Isuzu เนี่ยโดดเด่นในเรื่องของช่วงล่างมากๆเลยนะคะ ไม่มีร่อนแน่นอน แล้วก็อย่างเจ้าคันนี้ช่วงล่างของเขาเนี่ยไม่มีสนิมแน่นอนค่ะ เดี๋ยวพี่พวงขอมุดลงไปดูนิดนึงนะคะ ด้านล่างนะคะ ตัวนี้ยังมาพร้อมกับยางอะไหล่อีกด้วย โอ้โห แบบว่าช่วงล่างเนี่ยสุดๆไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถของ Isuzu V-Cross คันนี้กันบ้างค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
ภายในของเจ้าคันนี้นะคะ เบาะเนี่ยก็จะได้เบาะหนังนะคะ แล้วก็เป็นเบาะที่ปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ได้พรมนะคะ ซึ่งเป็นพรม 3D เลยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ ราคาของพรมเนี่ยก็ไม่ธรรมดาแล้ว แล้วก็พรมเนี่ยนะคะไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะ แล้วก็ใครที่มองหานะคะรถ4ประตูเนี่ยบางคนที่แบบว่าขับเกียร์ธรรมดาไม่เป็นนะคะ พี่พงศ์ก็อยากแนะนำเป็นคันนี้เป็นเกียร์ออโต้และอีกอย่างหนึ่งได้4 wheel ด้วยนะคะ คันนี้นะคะแล้วก็ได้พวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อ FM AM แล้วก็บลูทูธได้นะคะ แล้วก็มี Cruise Control ให้ลูกค้าด้วยนะคะ หน้าจอของเขาเนี่ยขนาดแบบว่า 7-10 นิ้วเลยนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ นี่เดี๋ยวพี่พงศ์กดให้ดู แล้วก็ยังมี Navigator ให้ด้วยสำหรับใครที่แบบว่าไม่อยากดู Navigator ผ่านโทรศัพท์นะคะ สามารถดูได้จากจอตัวนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็แอร์เนี่ยได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ แล้วก็เป็นแบบ Dual Zone เหมือนกันนะคะ แล้วก็เกียร์ 4 ของเขาเนี่ยก็จะอยู่ด้านนี้นะคะ เวลาที่เราต้องการใช้งานเนี่ยรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยพี่พงศ์บอกเลยว่าเวลาขับเนี่ยเราสามารถปรับเป็นเกียร์ 4 ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องหยุดรถนะคะ แล้วก็ในส่วนของปุ่มตรงนี้นะคะ เป็นตัวล็อกนะคะกันลื่นนะคะ เป็นตัวล็อก ของเกียร์ 4 นั่นเองนะคะ แล้วก็การใช้งานนะคะ เวลาขับเคลื่อนเนี่ยเป็นเกียร์ออโต้ใช้งานง่ายมากๆ แล้วก็ยังมีที่วางแก้วน้ำนะคะถึง 2 จุดเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ตัวด้านกลางนะคะ ก็คือตัวนี้เป็นตัวเท้าแขนรองแขนเนี่ย เวลาที่ช่องใส่ของเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างลึกมากๆเลยนะคะ ของ ในรุ่นของ V-Cross คันนี้ เดี๋ยวพี่พวงพาไปดูในส่วนของด้านหลังนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังว่าจะนั่งสบายขนาดไหนกับ V-Cross 4 ประตูคันนี้ค่ะ ไปค่ะ อย่างที่พี่พวงบอกนะคะว่าคันนี้ติดพรม 3D มาด้วยนะคะ ก็บอกเลยว่าได้พรม 3D ทั้งคันนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะติดแต่ข้างหน้ามาแล้วข้างหลังไม่มี แล้วก็ผู้ที่นั่งด้านท้ายเนี่ยไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะคะ เพราะว่ามีช่องแอร์ให้ด้วยถึง 2 จุดนะคะ ก็คือลูกค้าสามารถปรับซ้ายขวาได้ แล้วก็ในส่วนของเบาะเนี่ยก็จะเป็นเบาะดีไซน์นะคะ ตัวเดียวกับด้านหน้าเลย แล้วก็มีที่วางแขนนะคะ แล้วยังมีช่องวางแก้วน้ำให้ถึง 2 จุดเวลาที่เราทานน้ำนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยจะหาที่วางแก้วน้ำจากตรงไหนนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ก็คือวางตรงนี้ แต่เวลาที่เราไม่ต้องการใช้งานแล้ว เราก็สามารถเก็บพับไปเลยนะคะ เพื่อเพิ่มความกว้างให้กับผู้ที่นั่งโดยสารด้านหลังได้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่พวงนะคะ ไปแจ้งราคานะคะอีกหนึ่งรอบนะคะ เดี๋ยวเราไปด้านหน้ารถกันค่ะ จัดเต็มไปขนาดนี้นะคะ บอกเลยว่าพลาดไม่ได้เลยกับ Isuzu V-Cross เครื่อง 3,000 นะคะ Auto 4 Wheel นะคะ คันนี้รถไม่ถึงปีรถปี 2022 ไมล์เนี่ยอยู่เพียง 26,000 โลเท่านั้น เป็นรถมือเดียวที่ไม่ต้องรอออกป้ายแดงนะคะ มีที่บอยรถบ้านเลยนะคะ ป้ายแดงต้องรอของบอยรถบ้านมีของให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 999,000 บาท ลูกค้าที่สนใจอยู่นะคะ สามารถโทรติดต่อมาได้นะคะ ที่เบอร์ 082-680-5691 คันนี้เครดิตดีสามารถออกรถที่ฟรีดาวน์ได้ แล้วก็ลูกค้านะคะ ที่เอกสารชัดเจนนะคะ สามารถออกรถได้ภายใน 3 วัน รีบมาออกรถก่อนเดือนธันวาคมนี้นะคะ